การพับกลีบบัวสาย กางใบตองออกให้ด้านแข็งอยู่ขวา พับครึ่งหาจุดกึ่งกลาง แล้วกางใบตองออก พับใบตองด้านขวาเฉียงลงจากจุดกึ่งกลาง 45 องศา แล้วพับเข้าไปอีกครั้งสันทบตั้งฉากตรงจุดกึ่งกลาง พับใบตองทางด้านซ้ายเฉียงลง 45 องศา แล้วพับทบเข้าไปตั้งฉากที่จุดกึ่งกลาง เป็นรูปสามเหลี่ยม จากนั้นพลิกใบตองกลับด้านหลัง พับสันทบด้านขวาเบี่ยงไปทางซ้าย แล้วพับสันทบด้านซ้าย เบี่ยงไปทางขวา สันทบด้านข้างของกลีบเป็นเส้นตรง เย็บติดด้วยด้ายหรือเครื่องเย็บ จะได้กลีบบัวสายที่ใช้ในการประดิษฐ์ตาพญานาค และสามารถใช้ในการตกแต่งส่วนต่างๆของพานบายศรีอื่นได้